ยังพูดชื่อไม่จบเลยรีบส่งเสียงละ อ่ะเดี๋ยวขอแจ้งเกณฑ์การให้คะแนนแป๊บหนึ่งนะครับเราจะเริ่มห้าโมงแล้วนี่ก็ห้าโมงแล้วนะครับ ตอนนี้ระหว่างนี้นะครับขอเชิญเพื่อนๆนะครับพ่อแม่พี่น้องผู้ปกครองนะครับใครสนใจฟังดนตรีนะครับขอเชิญด้านหน้านี้ก่อน นะครับมารวมกันบริเวณด้านหน้านี้เลยนะครับเดี๋ยวเกณฑ์การให้คะแนนรอผมสักครู่เดียว อ่าสำหรับม .ห้า นะครับม .ห้า เกณฑ์การให้คะแนนดนตรีวันนี้นะครับ มีทั้งหมดเอ่อยี่สิบคะแนนนะครับมีความไพเราะนะครับสิบคะแนนแล้วก็ความสามัคคี ห้าคะแนนนะครับความไพเราะสิบคะแนนเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วย performance นะครับห้าคะแนนนะครับรวมเป็นยี่สิบคะแนนนะครับมีไพเราะมีความสามัคคีแล้วก็ภาพรวมหรือ performance ใช่ครับ แล้วก็มีคะแนนพิเศษสำหรับการดูแลรักษาเครื่องด้วยนะครับอย่าลืมใช้แล้วก็ช่วยกันทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราจะขอ เริ่มการแสดงของวงแรกเลยนะครับเป็นวงดนตรีจากห้องห้าทับหกใช่ไหมครับ อ่า ครับตอนนี้นะครับใครพร้อมแล้วนะครับขอเชิญด้านหน้าเลยนะครับ มาเลยครับเลขเข้ามาครับเลขเข้ามา อ่าโอเคครับงั้น ก็ ขอเสียงดังๆให้กับห้องห้าทับหกด้วยครับ